ท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยมาแก้ไขเนี่ย ปั๊มสามไอ้แท้งน้ำ3ใบเนี่ย เขาติดตั้งพร้อมกับคอนโดนะเนี่ย คอนโดสูง4ชั้น เป็นการติดตั้งที่ ก็ไม่ได้ว่าเขานะแต่เราพูดตามความจริงมันก็ไม่ work มันไม่ใช่ เนี่ย ระบบของเขาดีมากแต่ น้ำที่มาเติมเข้าถังอ่ะ มันไม่ดี เขาวางระบบไว้ก็ค่อนข้างดีมากนะเนี่ยเธอชื่นชมเลยล่ะ เนี่ยแล้วเขาปั๊ม2ตัว สลับกันใช้ แล้วก็มีถัง 4,000 ลิตร3ใบ แล้วมีวาล์วคุมน้ำเติมทุกตัว แล้วดูนี่ เนี่ย มัน4หุนครับท่านผู้ชมเนี่ย4หุน น้ำมาเติมถังมาจากมิเตอร์หน้าบ้านนู้นนะ ตรงเสาไฟฟ้าเดี๋ยวไกลๆนู้นนะเลยเสาไอ้นี่เนี่ยนู่นลิบดีด้วยนะ ระยะทางตั้ง 400-500 เมตรเขาเดินแค่ ท่อ4หุนมาเติมแทงน้ำ วันนี้ เราจะมาทำการแก้ไขเดินใหม่ ระวางเป็นท่อนิ้วครึ่งมา อันนี้เปิดเฉพาะมิเตอร์หรือว่าเฉพาะวาล์วนิ้วครึ่ง ไหลแรงดิ เต็มท่อเลย เนี่ยอันนี้คือเราแก้ระบบมาให้นะครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้คือท่อใหม่ที่เราวางมานะ เนี่ย เป็น PE นิ้วครึ่ง เราจะให้ดูท่อที่เขาเดินมานะท่านผู้ชม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันแค่นี้เองท่านผู้ชมมัน4หุนนะมันจะใช้พอใช้ที่ไหน นี่ของช่างดูนี่ของช่างเล็กเนี่ยมันนิ้วครึ่งเนี่ย นิ้วครึ่งแล้วท่อมีมอกด้วยเนี่ย เห็นไหม
ต้องเปิดวาล์ว1 นิ้วป่ะ
เปิด
ไม่ได้เปิด1 นิ้วอ่ะ
ไม่ได้เปิดมันก็แรงแล้วนะ
ต้องตรงไหน ตรงปั๊มอ่ะ
ตรงมิเตอร์
เปิดตรงเนี้ย
วาล์ว1 นิ้วนะประตูน้ำนะ
นะ
ประตูน้ำ1 นิ้วอ่ะ
ตรงนั้นตรงไหน
ตรงมิเตอร์อ่ะ ข้างอยู่ข้างๆปั๊มอ่ะ
เนี่ย เปิดมิเตอร์ใช่ไหมเปิดแล้ว
แล้วตรงวาล์วใต้สะพานมาปูนเปิดโอเค ก็ใช้ได้อยู่นะ เอามืออุดอยู่ป่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะมันไกลตั้ง 400-500 เมตรอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นทางทางนู้นนะ
ปั๊มเลยเหรอปั๊มเลยเหรอ
มันมีปั๊มน่าจะมีปั๊มตัวหนึ่งในโรงงานเนี่ยส่งมาช่วย เพราะว่า ตรงมิเตอร์น้ำมันมีเช็ควาล์วตัวนี้เห็นป่ะ มันกันน้ำเข้ามิเตอร์ มันก็แสดงว่าทางนี้มีปั๊มมา
จะไหวเหรอ ลุ้นได้ลุ้นอยู่
น่าจะไหวอยู่ เนี่ยเราจะต่อเข้าตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย เราจะต่อเข้านี่ให้มันมาแทนเส้นเล็กอะที่เราผมว่าที่ช่างเล็กพาดูอะเส้นเล็กตัวนั้นนะ มันใช้ไม่ได้น้ำไม่พอใช้ตั้งแต่สร้างตึกมาก็น้ำขาดตลอดเลยวันนี้เราทำการแก้ไขให้ นี่ตรงนี้เราก็มาจุดยืนจุดตรงที่เราจำน้ำนะ อันนี้ที่ยืนอยู่เมื่อกี้นะท่านผู้ชมเนี่ยตรงแทงน้ำนะ เนี่ย แทงน้ำ3 ใบ แล้วก็เดินยาวด้วยท่อดำ มาข้างทางมานี่มานี่มานี่ มาวางในร่องน้ำเลย มานี่ เนี่ย มาเข้าจุดนี้ นี่ของเดิมที่เขาเดินไปนะเนี่ย มันแค่4 หุนเอง4 หุนเองครับตึก3 ชั้นกับ50 ห้อง เอาง่ายๆแค่ต่อเข้าน้ำห้องน้ำห้องเดียวมันยังไม่พอใช้เลย อันนี้มัน50 ห้องเลยนะ เนี่ย ตอนนี้ทางนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือแต่ทางแทงน้ำนู่นนะ ยาวตามถนนมาเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย ก็ ระยะทางจาก มิเตอร์น้ำมาถึงแทงน้ำตัวนี้ก็ ประมาณ300 กว่าเมตร แต่เนี่ยเราสั่งท่อสีดำ PE สีดำมาเนี่ย100 เมตรเพื่อเราจะมาตัดปลายทาง ตัดปลายทางแล้วก็ให้มันมาหาแทงน้ำตัวนี้ เนี่ย เราเอาแค่100 เมตร เราจะดูว่าน้ำมันมาพอใช้ไหม ถ้ามันไม่พอเราถึงจะตัดสั่งเพิ่มอีก200 เมตรเพื่อจะไปหาตรงมิเตอร์น้ำ แต่ตอนนี้เราดูลักษณะแล้วลองเปิดน้ำดูแล้วเมื่อกี้น่าจะพอใช้อยู่นะ เนี่ย มานี่ ไปหาแทงน้ำตรงนี้